ค่ะเกลลี่ อย่าลืมกดติดตามน้องเกลลี่นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่เกดกับพี่ใหม่นะคะ น้องใหม่อยู่ที่เซเว่นไฮโซเลยนะคะ วันนี้เรามาเซเว่นไฮโซที่ หน้าวัด เจดีย์หลวงนะคะ เชียงใหม่
น่ารักอะเหมือนใน สเต็มเลย
วันนี้เราจะพามาดูขนมไฮโซนะคะ ที่มีกล่องเล็กๆนะคะ แต่ว่าราคาสูงเลยทีเดียวนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ น้องใหม่ เอออันนี้มีตั้งนานแล้วแต่ว่าเซเว่นที่บ้านเราไม่มีไง มันอยู่เซเว่นในเมือง อันนี้เรามาในเมืองนะคะ เข้าตัวเมืองมาเนาะ โอ้ย กล่องเท่านี้นะคะ ราคา หกสิบห้าบาทเลยนะ อันนี้นะ แล้วก็แบบนี้นะคะ สี่สิบเก้าบาท โอ้โห
เมื่อวาน น้องเกลอยากได้
มันเล็กมาก แต่ว่าราคามันทำไม
เหมือนเมื่อวานน้องเกลอยากได้อันนี้
อันนี้แบบกล่องนะคะ กล่องกระติดเดียวเองอ่ะ ดูสิ กล่องน้อยมาก ราคาสามสิบเก้าบาทค่ะ ดูสิ สามสิบเก้าบาท อันนี้ยี่สิบแปดบาท ตัวนี้ราคาสี่สิบสามบาทเลยนะเนี่ย มันเป็นของเกาหลีของญี่ปุ่นนะ ก็เลยแพง ดูสิ ของไฮโซทั้งนั้นเลยค่ะ
เออเกลเลย
นี่ขนม อันนี้ยี่สิบห้าบาท อ๋อ มันจะเป็นแบบของเซอร์ไพรส์ด้วยเนี่ย
ไปไปดู
แล้วแต่ว่าเราจะได้อันไหน อันนี้เป็นช็อกโกแลต เอลซ่ากับคิตตี้นะคะ น่ารักมากๆเลยปะเราไปดูโซนมาม่าเกาหลีกันบ้างปะ นี่ อันนี้มาโซนมาม่านะคะ เซเว่นนี้มีมาม่าเกาหลีขายด้วยนะ
อยากกิน
เราจะพาไปดูนะคะ
อันนี้เผ็ด
นี่ค่ะ มาม่าเกาหลี แต่ว่ามันเป็นรสชีส ชีส เมื่อวานแม่เกดก็มานะ แต่ว่ามันหมดแล้วอะรสเผ็ดหมด ปาไปดูขนม ฝั่งนี้
ก็เผ็ด
นี่นะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นแบบฉบับไม่มีแบบสไลด์ห้าบาทนะ มันก็จะเป็นแบบแพ็คๆแบบนี้เลยนะคะ
กินได้ทั้งปี
นี่ดูค่ะ ราคาก็จะแพงๆหน่อยเนาะ ก็จะเป็นของเป็นแพ็คเป็นแพ็คแบบนี้เลย แบบนั้นแหละน้ำโคกหนึ่งขวดสี่สิบเจ็ดบาทน่ะ
โอ้ไม่ต้องคิว
ไมโลคิวที่ไหนล่ะไมโลกล่อง ว้าวน่ารักมากเลยเป็นกระเป๋าด้วย
ก็นึกว่าเป็นไมโล
เป็นกระเป๋าอุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยต้องให้น้องเกล
กินได้ตลอด
ซื้อไปฝากเกลลี่ดีไหมเนี่ยเก้าสิบหกบาท ดูสิน่ารักอ่ะ
เอาใส่ตะกร้าเลย
ได้กระเป๋าด้วย น่า <laughs> รักดิ
ให้น้องเกลใส่สีไปโรงเรียน
อืม ปะ ตอนนี้เราก็พามาดูเซเว่น ของแพงๆกันนะคะ ขนมก็แพงนะคะแต่ว่ามันก็คุ้มค่ากับราคาของเขานะคะทุกคน
ขนมก็อร่อย
อ่ะนี่นะคะ
หยิบมาเลย
อ่ะเดี๋ยวแม่เกดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ใหม่บ๊ายบายก่อนแล้ว บ๊ายบายไปจ่ายตังค์กัน บาย